สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2563 วันนี้ เวลา 11 โมงเช้านะครับ 11 โมงกว่าๆลม ตะวันตกแรงนะครับ ตอนนี้เป็นลมตะวันตกเต็มๆ จริงวัน ใกล้วันแข่งเข้ามานี่วันเสาร์นี้วันอาทิตย์นี้ลมตะวันตกแรงนี่จะไม่เป็นผลดีต่อการแข่งขันนะครับ นกมีความเสี่ยงที่จะออกทะเลมีสูงนะครับ วันนี้ต้องคุณเสียก็ โฮมลูกนก นะครับฝึกลูกนก ตอนนี้ขึ้นกรงมาแล้ว46 ตัว นะครับ ชุดแรกปล่อยบินไปแล้วลงกรงเรียบร้อยแล้วนะครับชุดพาน้องไปทิ้ง ตอนนี้ก็เอารุ่นหลังๆขึ้นมา สเต็ปแรกก็ให้ พยายามฝึกให้มันเชื่องหลังคากรงไว้ก่อนนะครับ มันจะเดินเที่ยวจะโผบินไปตรงไหนตรงไหนก็เรื่องของมันตอนนี้อย่าไปบังคับมันนิสัยมันจะเสียถ้าไปบังคับ ครับถ้ามันกลัวแล้วมันจะไปเกาะไกลๆแล้วก็จะเคยเป็นนิสัย พอยกไม้บินหนีไปเกาะไกลๆนะครับ มันคิดว่ามันปลอดภัยมันก็เลยไปเกาะไกลๆ แต่ถ้าเรา ปล่อยให้มันเชื่องหลังคากรงเนี่ยปล่อยมัน มันจะทำอะไรก็ช่างมันจะเดินไปนู่นไปนี่ ก็คอยระวังแมว ให้พวกมันหน่อยก็แล้วกันแล้วก็พวก นกใหญ่ๆพวกเหยี่ยวบินผ่านมาอย่างเงี้ย จะทำให้พวกมันตื่น แต่ถ้าเราอยู่ด้วยนี่นกมันก็มีความรู้สึกว่ามันมั่นใจนะ ถ้าเจ้าของกรงอยู่ด้วยนี่มันก็เหมือนกับหมานะเหมือนสุนัขอ่ะ มีเจ้าของอยู่ด้วยนี่มันก็ฮึกเหิม มันมั่นใจแต่ถ้าไม่มีเราอยู่เนี่ย ความรู้สึกของนกมันก็เหมือนกับสุนัขนั่นแหละ เหมือนกับถูกทอดทิ้งนะครับไม่มีใครช่วยคุ้มครอง นะครับ เลี้ยงนกไปนานๆอยู่กับนกนานๆนี่ เรานิสัยจะกลายเป็นนกไปแล้ว นะครับ รู้ทันนกหมด ครับนี่บางส่วนก็ลงกรงไปแล้วบางส่วนก็เดินเล่นหลังคา สำคัญอย่าให้มันตื่น นกนี่พอเชื่องหลังคาเสร็จลงกรงเป็นนะครับ ก็เบาไปเยอะแล้วคราวนี้นะครับก็ จะกักไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ปล่อยทีก็ได้ไม่เป็นไร จนกว่ามันจะ มีอายุถ่ายเส้นสี่เส้นห้า ถ่ายขนตัว วันนี้พอถ่ายเสร็จนี่ก็เราก็ สามารถเข้าวงจรการบินของมันได้แล้วคือต้อง บินเช้าบินเย็นบินเช้าบินเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นลูกนกปล่อยให้มันสเปะสปะไปก่อน แต่อย่าให้ตื่น ให้มันเชื่องกรงไว้ก่อน มันก็สำรวจโลกตอนนี้ กำลังเรียนรู้ ทัศนียภาพรอบๆกรง นะครับ เดินจิกนู่นจิกนี่ไปเรื่อยๆทั้งๆที่ไม่ได้มีของกินหรอก แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ความซนของพวกมันนะครับ เริ่มเรียนรู้ พวกนี้น้ำอย่าตั้งไว้นอกกรงนะครับเวลาฝึกลูกนกเนี่ยมันจะเคยเป็นนิสัยมันจะดื้อไม่ยอมลงกรง ถือว่ามีน้ำกินแล้วนะครับ น้ำเอาไว้ในกรง ถ้าอยากกินให้ลงกรง นะครับ แล้วนกมันจะ รู้จักว่า หิวน้ำเดี๋ยวฉันจะลงกรงแล้วนะ ไปกินน้ำในกรงแต่ถ้าตั้งให้นอกกรงเนี่ยเป็นการฝึกที่ผิด เพราะนิสัยเสียให้นกทำให้นกดื้อ ไม่อยากลงกรง นะครับ